สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำสัปดาห์วันที่ 23 ถึง 27 กรกฎาคม 2555 สำหรับในส่วนของแนวโน้มตลาดอนุพันธ์ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ ยังมองในส่วนของ Set 50 เนี่ยน่าจะแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนแล้วก็ยังมีความเสี่ยงทางลงอยู่ ขณะที่ในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อ มาดูในส่วนของ Set 50 ก่อนก็คือมองในเรื่องของการเก็งกำไรผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐแล้วก็ของไทยเองเนี่ยน่าจะยังเป็น ตัวที่ช่วยประคองการพักตัวของ Set 50 ในสัปดาห์นี้ เนื่องจากว่าถ้าดูในส่วนของ ปัจจัยเสี่ยงทางลงเนี่ยก็น่าจะมาจากในเรื่องของ การที่อาจจะเห็น Sell on Fact ในหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์หลังจากที่มีการรายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ออกมาเป็นกลุ่มแรก และนอกจากนี้เนี่ยความเสี่ยงทางลงยังมาจากในส่วนของความวิตกกังวลเกี่ยวกับ ภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐแล้วก็ในส่วนของปัญหาหนี้สินในยุโรป โดยทั้งนี้ก็หลังจากที่ในส่วนของการรายงานผลการประชุม ของเฟดที่มีต่อสภาคองเกรสเนี่ยก็ออกมาในเชิงว่ายังไม่ได้มีการออกมาตรการ QE3 ในเร็วๆนี้ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเองเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตามโดยเฉพาะในส่วนของตัวเลขภาคที่อยู่อาศัยแล้วก็ในส่วนของตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ที่ ก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเห็นการปรับลดตัวเลขคาดการณ์ GDP ลงจาก การคาดการณ์ใน ครั้งที่แล้ว ก็ดูเหมือนว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะเข้ามาเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของตลาดได้ถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมายังสะท้อนภาพการชะลอตัวของ เศรษฐกิจของสหรัฐ ขณะที่ในส่วนของ ในฝั่งยุโรปเองเนี่ยในส่วนของตัวการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจก็คงต้องติดตามในส่วนของ ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคในแถบยูโรโซนแล้วก็ในส่วนของตัวเลขภาคการผลิตของฝรั่งเศสและก็เยอรมันรวมถึงตัวเลขค้าปลีกของอิตาลีซึ่งถ้าออกมาค่อนข้างอ่อนแอยังสะท้อนภาพการชะลอตัวของเศรษฐกิจ อันมีผลมาจาก อันมีผลกระทบมาจากในส่วนของวิกฤตหนี้ในแถบยูโรโซนซึ่ง ยังคงยืดเยื้ออยู่แล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาเพิ่มเติมก็เป็นอีกปัจจัยที่ จะทำให้ ตัว Set 50 เนี่ยมีโอกาสปรับตัวลดลงได้ แต่ว่าถ้ามองในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะส่งสัญญาณเป็นลบแล้วก็ ทำให้ในส่วนของ Set 50 เนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวลดลงมาแต่ว่าก็มองว่าการลงมาถึงระดับเส้นค่าเฉลี่ย MA 25 วันก็อาจจะเป็นจุดที่ เกิดการ rebound ได้โดยทั้งนี้เนี่ยเรามองแนวรับของการปรับตัวลดลงมาเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 825 ถึง 830 จุดแล้วก็มองแนวต้านของสัปดาห์นี้อยู่ที่ระดับ 860 ถึง 865 จุด สำหรับในส่วนของ กลยุทธ์การลงทุนเนี่ยเราก็แนะนำว่ายังสามารถ ถือสถานะในส่วนของ Short Straddle ที่แนะนำไปโดยการ Short Call แล้วก็ Short Put ในสัญญาเดือนกันยาที่ราคาใช้สิทธิ์ 830 จุด โดยมองว่ากรอบการพักตัวน่าจะ ของ Set 50 น่าจะจำกัดบริเวณ 825 ถึง 830 จุด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่า Set 50 ปรับตัวลงหลุดระดับ 825 จุด แล้วก็ แนะนำให้ปิดสถานะ short put ไปแล้วก็ถือสถานะ short call ต่อเพื่อ Let Profit Run ส่วน ราคาน้ำมันเนี่ยก็มองว่านอกจากจะได้รับแรงกดดันในส่วนของ ความวิตกกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์ที่อาจจะอ่อนแอลงเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจของโลกเนี่ย ชะลอตัวแล้วก็ แต่ก็มองว่าในส่วนของความกังวลที่มีต่ออุปทานที่อาจจะชะงักงันก็เป็นปัจจัยที่น่าจะ บดบังในเรื่องของความวิตกกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์ได้ โดยทั้งนี้เนี่ยก็มองในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองในซีเรียที่มีการปะทะกันระหว่าง รัฐบาลซีเรียแล้วก็กลุ่มกบฏเนี่ย ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาหนุนเพิ่มเติมจากความกังวลที่มีต่อ ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านแล้วก็ชาติตะวันตก ซึ่ง ในส่วนของอิหร่านเนี่ยก็ ออกมาตอบโต้ในส่วนของชาติตะวันตก โดยที่ขู่ว่าจะมีการปิดช่องแคบฮอร์มุซซึ่งเป็นช่องแคบที่ใช้ในการขนส่งน้ำมันทางทะเลในอ่าวเปอร์เซีย ขณะที่ดูเหมือนว่าก็ความขัดแย้งดังกล่าวเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถคลี่คลายได้ โดยหลังจากที่มีการเจรจากันหลายๆรอบแล้ว แล้วก็รอบล่าสุดเนี่ยในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ก็จะมีการเจรจาระหว่างกลุ่มชาติตะวันตกแล้วก็ในส่วนของอิหร่านโดยจะมีขึ้นที่ประเทศตุรกีก็คงต้องติดตามดูว่า จะสามารถประนีประนอมในเรื่องของ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นต่อประเด็นการทดลองนิวเคลียร์ของอิหร่านได้หรือไม่ ส่วนถ้ามองในเรื่องของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยก็ดูว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อโดยทั้งนี้เนี่ยก็ได้รับแรงหนุนจาก ในส่วนของ MACD ที่กลับมายืนเหนือเส้น Zero Line ได้ในสัปดาห์ก่อน แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย MA 200 วัน ซึ่งก็อยู่แถวๆประมาณ 110 ถึง 112 เหรียญต่อบาร์เรล แล้วก็ถ้าปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยก็มองไปถึงระดับ 116 เหรียญต่อบาร์เรล แล้วก็มองแนวรับเนี่ยอยู่ที่ระดับ 105 ถึง 103 เหรียญต่อบาร์เรลสำหรับสัปดาห์นี้ ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนก็ มองว่าน่าจะเป็นจังหวะเข้าไปเก็งกำไรใน long ในฝั่ง long สำหรับในส่วนของ BRQ12 ทางนี้ก็มองแนวโน้มมีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบระดับ 3,500 บาท ก็อาจจะทยอยรับรู้กำไรบางส่วนที่บริเวณดังกล่าว แต่ถ้าหากว่าผ่านไปได้เนี่ยก็เรามองว่ามีโอกาสที่ BRQ จะขึ้นไปถึงระดับ 3,600 บาท ทั้งนี้ก็ให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนที่ระดับ 3,300 บาท สำหรับสัปดาห์นี้ตลาดอนุพันธ์ก็ ฝากเอาไว้ในส่วนของตัว Short Straddle ใน Set 50 Index Option แล้วก็ในส่วนของการเข้าไปเก็งกำไร long ในส่วนของ BRQ12 แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ฟิลลิปพิชิตการลงทุนในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ